Melon Sandbox วงเล็บไม่มีคอนเทนต์ ใช่ครับ ไม่มีคอนเทนต์ จะลงช่องตัวเอง เอาล่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Melon Sandbox Addict เคยเล่นยังวะ เอาเป็นว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Melon Sandbox ครับผม แต่ชื่อเก่าเป็น Melon Playground แต่เปลี่ยนชื่อทำไมก็ไม่รู้ ชื่อเก่าก็ดีแล้ว และนี่คือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมา นั่นก็คือ แบบนั่นก็คือ สิ่งที่ผมเรียกว่า The ที่ผมสร้างขึ้นมา ดูความยาวนี่สิ และนี่กับผม วีรบุรุษที่ สำเร็จวิทยายุทธ เขาปฏิเสธที่ลงมาจากบนนี้ เขายอมรับในโชคชะตาของตัวเอง และเขาก็ตาย อยู่บนนี้ เป็นชะตากรรมที่ กล้าหาญและ น่าเคารพอย่างยิ่ง เอาละไปดูเกมของเราดีกว่า เอาละครับผม วันนี้เราจะมา ซึ่งวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะจากรีวิวของใหม่ ที่เพิ่มเข้ามาใน Melon Sandbox ครับผม เอาละ เริ่มจาก ต้นกระบองเพชร ไม่ใช่มึง ต้นกระบองเพชร ที่มีดอกไม้อยู่บนหัวแต่เราไม่สน ไปตัวต่อไปคือโหลดอง ที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร ใครอ่านชื่อออก เม้นมา คอมเมนต์มา ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมกะว่าจะไม่เล่นแล้วแต่มี แบบ ใครคนหนึงอยากให้เล่นนะ ผม แบบ มีใครบางคนอยากให้ผม แบบเล่น แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าผมจะแปะลิงก์ช่องไว้แล้วกัน ถ้าเกิดใครถามว่าทำไมผมถึงลงคลิปช้าไปถามไอ้เฮียนี่ ไปถามไอ้เฮียนี่เนี่ยไอ้ถามว่าผมมาเล่นทำไมก็ไปถามไอ้นี่เหมือนเดิม ไปถามมันดิ เอาละกลับมา เข้าเรื่องต่อโหแก้วไม่มีอะไรหรอก ปอปาง ไอ้เจ้าดีปอปางเพราะฉะนั้น ลาก่อนเพื่อน ตายดีวะ ปกปิดตาย นั่น โอ้ยทำลาย tower ตรงนั้นโอ้หายนะ มึงทำลาย tower กู ตื้อ ตัวต่อไปแก้วมังกร ใช่ฮะมันคือแก้วมังกร แต่มีบางคนเรียกมาว่ามังคุด
อันนี้แหละมังคุด
เราจะเรียกมันว่าแก้วมังกร มันชื่อว่าแก้วมังกรใช่มันชื่อว่าแก้วมังกร อย่าไปเรียกว่ามังคุดนะนี่มันกับไอ้นั้น อย่าเรียกนี่ว่ามังคุดเรียกว่าแก้วมังคุดทุย อย่าไปเรียกว่ามังคุดครับผมเดี๋ยวมันเหมือนกับไอ้ช่องนี้ เรียกมันว่าแก้วมังกรอย่าไปเรียกมังคุดถ้าเกิดเรียกมังคุด ถ้าเกิดเรียกมังคุดเดี๋ยวมันไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูจะโดนเล่นไหมเนี่ย กูจะโดนเล่นไหมเนี่ยกูแต่ช่างเถอะ เอาละตัวต่อไปโรบอท มาตั้งแต่เวอร์ชันนี้แล้ว ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะถึกกว่าตัวละครอื่นๆในเกมนี้ จริงหรือเปล่ามาดู แหวะปอบางเหมือนเดิมว่าของใหม่ที่เราจะเอามาเล่นกับเจ้าเมลอน มีอะไรบ้างมาดูกัน อุ้ยแต่มันค่าหักไปก่อนละ สงสัยวางแรง สงสัยน่าจะวางแรงเกินเพราะฉะนั้นเอาตัวใหม่มาดีกว่า อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือไอ้เจ้าดาบนี่และไอ้เจ้าก้อนน้ำแข็งนี่ เจ้าน้ำแข็งที่สามารถแช่แข็งอะไรก็ได้ที่มันแตะ เฮ้ยอย่าเพิ่งถือดิเฮ้ยยังไม่ได้รีวิวเลย แล้วก็คาถา อันนี้เท่มาก ซึ่งคาถาผมค่อยมารีวิวแล้วกัน อย่างที่ผมบอกคาถานี้มันโกง เดี๋ยวยังไม่ได้บอกโอ้เป็นอะไรนี่กูอย่างที่ผมบอกกับผมจะ รีวิวคาถาที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวผมมารีวิวไอ้พวกดาบพวกนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย ดาบอันนี้ก็ผมเป็นดาบสีฟ้า ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรแต่มันชื่อว่าบลูซอส อี อู้ผ่าเครื่องตัวได้แฮะ แล้วความสามารถมันล่ะ ไม่มีอะไรดีนอกจากดาบธรรมดา เชย ต่อไปก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งโง่ ที่อย่าไปดูถูกมันเด็ดขาดเพราะว่ามันทำอย่างนี้ได้ คำเตือนครับผมถ้าเกิดคุณเจอก้อนน้ำแข็งแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเจอก้อนน้ำแข็งแบบนี้อย่าไปปาใส่เพื่อนคุณเด็ดขาดไม่งั้นสภาพเพื่อนคุณจะเป็นอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ ตายคาที่ เอาละเมลอนตัวต่อไป เอาละของชิ้นต่อไปที่เราจะรีวิวคือคาถาที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ซึ่งคาถานี้ครับผมเป็นคาถาที่ ถ้าเกิดชี้ไปหาใครแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น เป็นไง ไม่เป็น นั่นแหละ ซึ่งแน่นอนครับผมพอฟาดปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง คนที่ฟาดไปจะกลายเป็นน้ำแข็งทันที ซึ่งถามว่าโกงไหม ก็ใช้ได้ และต่อไปคาถาไฟ ที่เกิดน่าจะตีหัวใคร คนนั้นจะไฟลุก อู้ อู้ และนี่ครับผมคาถาที่โกงที่สุดในเกมนี้ เป็นคาถาที่มาตอนฮาโลวีน เจ๋งมาก เพราะมันสามารถฟาดทุกอย่างให้หายไปได้ จะเกิดเรามีพวกเมลอนพวกนี้ไปกองทัพ เราก็แค่ฟาดมันออกไป ฟาด ฟาดฟาดฟาด คาถานี้มาโกงใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นครับผมรีวิวอัน อื่นดีกว่า ของที่ผมเนี่ยสะดุดตามากที่สุดก็คือปืน และเพื่อการทดลองที่สมบูรณ์ของผมผมก็เลยเอาตัวทดลอง มาด้วยก็คือไอ้นี่อย่าทำกูเลยเพื่อนอย่าทำกูไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเพื่อน เพื่อนคอนเทนต์กูต้องทำตัวทีนะเพื่อน เอาละ ของใหม่ไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่าแต่ผมลืมแล้ว ลูกซองแบบเลเซอร์ ว้าวไก ลูกซองแบบเลเซอร์เจ๋งอยู่ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาละปืนอันต่อไป อันต่อไปมีชื่อว่าปืนคลื่นเสียง ดังแค่ไหนไปดู โอ้โห แนะนำครับผมถ้าเกิดคุณมีคนที่เปิดเครื่องเสียงที่บ้าน และถ้าเกิดคุณไม่มีลำโพงอย่าเอาอันนี้มาเป็นลำโพงนะครับ เพราะเสียงมันดังมาก ไม่เชื่อก็ลองดู ความแรงขนาดนี้ทำให้คนกระเด็นได้ เอาละปืนอันต่อไป ปืนนี้ก็ผมเป็นปืน เป็นปืนแบบลูกซอง ลูกซองที่แบบแรงมาก เป็นปืนพกที่แรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นเลย โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้เอาละปืนอันต่อไป อันต่อไปก็ผมปืนเลเซอร์อันนี้ เป็นปืนที่แบบ ถ้าเกิดเราจะใช้มันจริงๆแล้วเราต้องแบบ ไม่พูดดีกว่า ให้อีกคนนึงทำคลิปบอกแล้วกันผมขี้เกียจ อันนี้ปืนช็อตไฟฟ้าครับผมเป็นปืนที่ เอาไว้ใช้แกล้งพวก เมลอนโดยเฉพาะ โป้ง ซึ่งแน่นอนครับผมปืนพวกนี้เนี่ยเป็นปืนที่เพิ่มมาใหม่ล้วนๆครับผม ส่วนปืนอีกอันหนึ่งผมไม่เคยรีวิวนะแต่ขอหน่อยแล้วกัน เป็นปืนแบบน้ำแข็งครับผม เลเซอร์น้ำแข็งที่เกิดแล้วแช่ <coughs> พูดใหม่ ที่เกิดเรายิงไปที่ตัวละครหรือสิ่งของมันก็จะแช่แข็งสิ่งนั้นให้กลายเป็นน้ำแข็งทันที ใช้ได้ เอาละ ต่อมาเป็นฝั่งของระเบิดกันบ้างดีกว่า ซึ่งระเบิดที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั้น ก็คือพลุ มั้งนะผมก็ลืมไปแล้วว่ามันมีนี่ครับผมระเบิดควัน ใช่หรือเปล่าหรือระเบิดน้ำแข็งวะ อ๋อระเบิด น้ำแข็ง ซึ่งนี่ครับผมคือระเบิดควัน วู ระเบิดอันต่อไปก็จะเป็นระเบิดพิษนั่นเอง ถือว่าเป็นของใหม่ที่เจ๋งใช้ได้ สำหรับเข็มฉีดยาก็เพิ่มมาใหม่เหมือนกันแต่มีคนรีวิวแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ส่วนเสื้อ มีเพิ่มมาใหม่เยอะเยอะอยู่ เอาล่ะทุกคนผมเข้าน้ำก่อนนะค่อยมารีวิว โอเคทุกคนผมกลับมาแล้ว มารีวิวต่อเลย มาดูพวกเสื้อผ้ากันดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง เริ่มจากอันแรกก่อนเลย อันแรกก็คือ อะไรนะ หัวกินแลนเทิร์น อันนี้คือกางเกง อันนี้คือหูกระต่าย แม่หัวแม่มด โอ้หมวกพูดอะไรแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เหนื่อย แล้วก็มีชุดกันหนาว แล้วก็มีหมวก ต่อไปก็ผมคือ ชุดไม่ใช่ชุด กระเป๋า แล้วก็ อุ้ย ทุกคนผมเผลอทำให้ตัวละครตาย โอเค ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอย่า พวกคุณทำไมว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเมื่อกี้ มารีวิวต่อหมวกนักบินอวกาศกับชุดนักบินอวกาศ นี่โคตรเฟี้ยว มา ต่อไปเป็นหน้ากากกันแก๊สครับผมเอาไว้ใช้การระเบิดแก๊สนั่นเอง ซานตาคลอสครับผม ที่เอาไว้ใช้ในวันคริสต์มาสนั่นเอง ชุดของเอลชุดของซานต้า และก็อะไรต่างๆมากมาย ที่ผมไม่อยาก ขี้เกียจรีวิวละ มาอันต่อไป ก็จะเป็นพวกสมอง พวก มีบางช่องรีวิวไปแล้วเพราะฉะนั้น ไม่ต้องดีกว่า แล้วต่อไปครับผมก็จะเป็นรถครับผม น่านำเสนอมากครับผม นี่ รถ สุดคลาสสิก จำได้เลยครับผมตอนมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โห มีคนแบบเล่นบ่อยมากรถคันนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมถึงมีคนเล่นเยอะ คนเล่นรถคันนี้เยอะขนาดนั้น ต่อไปครับผมรถถัง ที่สามารถยิงปืนได้ด้วยปิ้ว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  ต่อไปจะเป็นสกูตเตอร์หรือเปล่า ต่อไปก็จะเป็นรถ ตู้ของปูแม็กไม่ใช่ รถตู้ของแก๊งไขปริศนา
Bro, you good, Scooby? Bro, what the?
ว่าไม่ใช่นะ แต่มันก็เหมือนกันอยู่นะ แต่มันก็คล้ายกันอยู่นะ ต่อไปครับผม รถบรรทุก ที่เป็นรถที่แบบ ผม ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรกับมันดี เป็นรถที่เอาไว้ใช้ขนของแล้วกัน ต่อไปครับผมเฮลิคอปเตอร์ ที่มันสามารถบินได้จริงๆมั้งนะ ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม ได้ไหม เปิดเครื่อง เอา โซ่ครับผมเฮลิคอปเตอร์มันบินไม่ค่อยได้ บินได้ปะ เหนือจากพื้นนิดนึง อยู่เหนือพื้นนิดนึงเอาละถ้าเกิดมันอยู่บนฟ้าล่ะ เฮ้ยได้ปะ เจ บุ้งโลกเวว อู้เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้ว ตอนนี้ผม ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรต่อแล้วเพราะฉะนั้น มาเล่นสนุกอะไรนิดหน่อยดีกว่า เพราะฉะนั้น รอแป๊บนึง เทคนิคการตัดต่อที่ยอดเยี่ยม ผมจะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นจริงในพริบตา เอาละ หนึ่ง สอง สาม
เอาละ เริ่ม เฮ้ยเพื่อน วันนี้นายเป็นไงบ้าง ก็ขายของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้เสียใจด้วยเพื่อน เออไม่เป็นไรหรอกนายจะปิดร้านตอนไหน ฉันเองก็ไม่แน่ใจอย่าบอกนะว่านายขายของพวกนี้เสร็จแล้วก็จะปิดร้านเลย ใช่ แต่นี่ยังไม่มีใครมาซื้อเลยสิ แล้วทำไงดีล่ะข้างหลังของนายนะก็ยังขายไม่หมดเลยเหลืออีก 4-5 ลูกที่ยังไม่ได้ขาย นั่นแหละ ฉันไม่รู้ว่าจะขายไงให้มันออกดี เอางี้ไหมล่ะ ฉันจะให้คนหนึ่งมาช่วยนายนะ หวังว่าคุมไม่ใช่ แอปเปิลนะ โอ้ไม่ใช่หรอก
ไอ้หยุด มีอะไรส่งมาให้หมดฮะ
โอ้เชี่ยชิบหายละ
เอาละทีนี้ส่งของมีค่ามาให้หมด
ขอร้อง ขอร้องละผมไม่มีของมีค่าอะไรให้คุณ
แกอย่ามาโกหกเพราะแกใส่โรเล็กซ์อยู่ที่ข้อแขนของแกนะ
ขอร้องละถึงแม้ผมจะใส่โรเล็กซ์แต่ผมก็ไม่มีให้คุณ ได้โปรดนะครับถ้าเกิดคุณจะมาฆ่าไอ้ ทุย ถ้าเกิดคุณมาปล้นอย่าทำอะไรกับผลไม้กับผมนะครับผมผลไม้พวกนี้มันกว่ามันจะโตได้
แก รีบส่งของมีค่ามาให้หมด
ขอร้องเลยครับพี่ผมมีแค่20 บาท
20 บาทกูก็เอา
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
แกนะ
ฮะมีอะไร
หยุดสิ่งที่แกกำลังทำอยู่นี้
ไปโว้ย
แกบังอาจมาปล้นเพื่อนของฉันก็โดนปืนของฉันแกไม่ได้สู้อะไรกับฉันได้แกมีปืนฉันก็มีปืน พวกเรามีปืนกันทั้งสอง แต่ฉันที่จะ ฉันไม่ได้เลยที่จะใช้มัน โห นี่แกกล้าท้าโจรอย่างนั้นเหรอ ก็เข้ามาสิ ไอ้ส้มส้มแม่งไอ้เหี้ย โอ้เพื่อนแต่ที่สุดนายก็มาช่วยพวกเรา
ใช่
เขามาช่วยพวกเราถอยไปทุกคนที่ยิงเจ้านี่ให้ตายเองได้ปืนของฉันแกจะได้ตายก่อนฉันแน่นอนเพราะฉันมือไวกว่าแกเราจะมาหยุดเรื่องบ้าๆนี้กันขอโทษที่เมื่อกี้เสียงแบบ เสียงไม่ค่อยชัดด้วยนะครับผมเอาละเราจะมาหยุดเรื่องบ้าๆนี้กัน ด้วยการใช้เจ้าสิ่งนี้ แป๊บหนึ่งนะผมขอหาแป๊บหนึ่ง นี่แหละ ที่ผมเรียกว่าระเบิด เอาละเราจะให้สองคนนี้ ยิงระเบิดและระเบิดนี่มันก็จะ ระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้หายไป จากตรงนี้ เอาล่ะทุกคน เราจะมานับ เอ้ไม่ดิ เอาละทุกคน ไป ต่อ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย อะไรกันวะเนี่ย มันมาตั้งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ ชิบหายแล้วน้ำมันระเบิด เอาไม่นะร้านกู โอ้เหี้ย โอ้ เอาเฮ้ย ศพยังอยู่ โอ้โห แขนของโจรลอย โอ้โห แขนยังลอยอยู่ด้วย เฮ้ย ปืนลอยได้ ปืนลอยได้ โอ้โห อันนี้กลายเป็น Ghost Rider ไปแล้ว ส่วนร้านที่เซตฉากมาเมื่อกี้หายหมด แต่ศพมันจะศพของสองคนเนี้ยยังอยู่เว้ย เพราะมีศพของโจรบังอยู่ มันก็เลยแบบรอด ศพของไอ้สองคนนี้ก็เลยรอด โอ้ปืนโจรยังอยู่เว้ย เอาล่ะทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่า ระยะเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมใช้เวลา2วัน ไอ้ช่วงครึ่งแรกเนี่ย ไอ้ช่วงครึ่งแรกเนี่ย ผมใช้เวลา2วัน แต่คลิปเนี้ยผม ไม่ใช่ดิ ไอ้ครึ่งแรกเนี่ย ผมใช้เวลาไปทั้งวันเลยในการ ทำคลิป ซึ่ง ไอ้ช่วง ครึ่งแรกเนี่ย ผมถ่ายตอนช่วงปีใหม่มันก็เลยแบบวุ่นวายมา พูดใหม่ และตอนช่วงปีใหม่เนี่ย เสียงมัน จะวุ่นวายหน่อย เพราะว่า มีคนเยอะแล้วก็มีคนมาบ้านผมบ่อย แต่นี่ผมอยู่คนเดียวแล้ว แต่พอถ่ายมาวันนี้ผมอยู่คนเดียวแล้ว สบายใจหน่อย เอาล่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิป Melon Playground ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย และถ้าเกิดใคร ชอบคอนเทนต์ของผมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อที่จะติดตามคอนเทนต์เราต่อไปเรื่อยๆนะครับผม และคุณก็จะแชร์ความทรมานของตัวละครให้กับป้าของคุณให้ดู หรือไม่ก็เพื่อนของคุณที่อยากเล่นเกมนี้ครับผม หรือถ้าเกิดใครอยากทำ mod ก็รอผม แล้วเกิดใครอยากรู้ว่า mod Melon Playground นั้นทำไงก็ ร้อยผมเนี่ยมีผู้ติดตามถึง50คนแล้วกัน ผมก็ ค่อยมา สอนทุกคนในการ ทำ mod Melon Playground นะครับผม เพราะว่า mod ของเกมเนี้ยมันทำง่าย และผมก็ชอบด้วย เอาละ สำหรับคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็ มีอยู่ประมาณนี้นะครับผม จริงๆก็อยากให้คลิปมันยาวกว่านี้แต่ จะว่าไงดีล่ะ เวลาผมก็ไม่ค่อยเยอะ และ แน่ด้วยปัญหาอะไรต่างๆที่ ถาโถมเข้ามา แต่ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลังจากปีใหม่ด้วยนะครับผม เพราะว่าผม เนี่ยไม่ค่อยทำคลิปอะไรเกี่ยวกับปีใหม่เลย เพราะว่าผู้ติดตามผมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น และผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงเยอะขนาดนั้น แล้วก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลังจากผ่านปีใหม่ปีนี้นะครับผม เอาละ See you again ครับ บาย มารออะไรกันเนี่ย เร็วๆเข้าเหลืออีกแค่สองคนก็จะได้แล้วเนี่ย อีกแค่สองคนก็จะได้แล้วทุกคน กดเร็ว ได้โปรดเถอะกดหน่อยนะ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 กดหน่อยกดหน่อย